สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้ก็มาแนะนำอีกนะ อีกรุ่นหนึ่ง เป็นหลวงพ่อคูณเหมือนกัน คือที่เอามาแนะนำเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้เพื่อนๆเจอบางทีเพื่อนเจอแล้วเฮ้ยไม่รู้จักชื่อรุ่นชื่อหน้าตาเป็นแบบนี้เป็นพระอะไรยังไงเงี้ย นี่คือหลวงพ่อคูณนะครับ นะเป็นหลวงพ่อคูณคือชื่อก็ได้เหรียญเนี่ยถ้ามันมีการ นะ มีตัวหนังสือมีอะไรบอกมันก็เอ้ยดูแล้วมันก็ไม่ไม่ไม่เข้าใจยากอะ่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นเหรียญโบราณโบราณหรือเก่าๆหรือเหรียญที่ไม่มีชื่อ ไปเปลือยมีแต่ยันกับหลวงพ่อที่หน้าหลวงพ่อก็ไม่มีก็ด้วย ปีพศผลิตมันก็ไม่บอกก็อย่างนี้ทำให้เรางง นะทำให้เรางงแต่ถ้าเมื่อไหร่เราได้ศึกษานะ ได้เรียนรู้ได้ดูบ่อยๆ นะครับ เราก็จะจำได้แล้วว่ารุ่นนี้เอออาจารย์คนนี้คืออะไรรุ่นนี้ปลุกเสกเมื่อไหร่นี่คือข้อมูลที่ที่ที่อยากจะให้เพื่อนๆนะครับการที่เราจะเข้ามาสู่กระบวนการในการเก็บพระหรือสะสมพระเนี่ย นะ ต้องเรียนรู้ต้องศึกษาข้อมูลก่อนข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญเพื่อนๆ การจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับข้อมูลเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าเมื่อไหร่เรามีข้อมูลที่แน่นนะข้อมูลที่ดีข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยเราก็จะ ศึกษาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะมาถูกทาง ถูกไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่เราไปเรียนรู้กับข้อมูลที่มันผิดเรียนกับคนที่มันไม่รู้เรื่องหรือเรียนกับคนที่มันไม่มีข้อมูลที่ถูกเนี่ย เอามาหลอกแค่เอามาลงคลิปเพื่อหายอดไลค์หายอดแชร์ นะ ยิ่งมีการชี้ตำนงตำหนิอะไรอย่างนี้ประมาณอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนที่เขาโอเคก็ดีไปไง แต่ถ้าเมื่อไหร่เรามาเรียนกับคนที่เขา นะ ไม่รู้ดิผมพยายามที่อยากจะบอกว่า อยากให้เพื่อนๆไปหาเรียนรู้กับคนที่เขาน่าเชื่อถือแล้วก็เป็นคลิปที่ ดูแล้วเออ มันน่าจะใช่อ่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไปเรียนกับคนที่มันดูแล้วมันไม่น่าจะใช่ท่านก็จะไปดูมัน ผมคนหนึ่งแหละผมพยายามที่จะลบ ผมไม่ไม่ดูเลยผมก็จะพยายามลบออกลบออกไม่อยากจะให้มันเด้งขึ้นมาเปลืองสมองเราด้วยซ้ำไป เพราะบางคน ไม่รู้ว่าเขารู้หรือว่าเขาต้องการอะไรเนี่ย คือมองปั๊บก็รู้อยู่แล้วว่าของมันไม่ใช่อ่ะมันก็ไม่ใช่อ่ะภาพแบบนี้มันไม่ถูกก็มันไม่ถูกอยู่แล้วอ่ะก็ดันทุลังที่จะต้องมาทำให้มัน นะ ให้คนอื่นเข้าใจเผนค่อยเฝไปเรื่อยๆไง ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่เราคนที่เขาเรียนแล้วเขาไม่มีความรู้เขาเห็นแล้วแบบว่า นะ แล้วเข้าไปจำเนี่ย มันก็จะเป็นภาพติดตาตลอดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วมันก็จะทำให้การเรียนรู้ของเรากระบวนการเรียนรู้ของเราเนี่ยมันผิด นะครับ วันนี้ผมเอาเหรียญนะครับหลวงพ่อคูณมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักอีกรุ่นหนึ่ง เขาเรียกว่ารุ่นทหารเสือราชินี เห็นไหม หลวงพ่อคูณปลุกเสกรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่แบบว่าเห็นทำไมต้องโหถ้าเป็นระดับทหารเสือราชินีคือทหารที่นะพระราชินีท่านตั้งกองกับกองท่านตั้งขึ้นมาเนี่ย กลุ่มพวกนี้ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีอะไรมีความใกล้ชิดกับ พระราชินีของเราเนี่ย นะ และหลวงพ่อคูณก็มาอธิษฐานจิตให้ปลุกเสกให้ผมว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งนะ น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งเพื่อนๆเจอนะครับเพื่อนๆเจอ ต้องเก็บนะรุ่นอย่างเงี้ยชื่ออย่างเงี้ย คือการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าผมมันเกี่ยวกับชื่อของนะเรียกการเอา พระนามย่อมาอยู่ในเหรียญหรือเอารูปพระบรมฉายาลักษณ์มาอยู่ในเหรียญของเกจิอาจารย์แต่ละท่านแต่ละองค์เนี่ยนะครับ เพื่อนต้องคิดไว้เลยว่าการปลุกเสกหรือพิธีการสร้างเนี่ยมันต้องยิ่งใหญ่มันต้องมีความเข้มขลังมาก นะนี่นี่หลักง่ายๆเลย ถ้าเมื่อไหร่มีการเชิญ พระบรมฉายาลักษณ์ ของพระเจ้าแผ่นดินเราเนี่ยนะครับ นะแล้วก็เชิญพระ ปรมาภิไธยย่อนะของท่านเนี่ยมาอยู่ในเหรียญหรือว่ามาอยู่ใน ไอ้เกจิที่ท่านปลุกเสกเนี่ย เพื่อนๆต้องคิดเลยว่านั่นแหละ หนึ่งแหละพิธีเนี่ยมันต้อง มันต้องใหญ่ นะพิธีใหญ่ การเชิญเกจิอาจารย์ก็มาปลุกเสกก็จะต้องมีเยอะมากมายฉะนั้นพุทธคุณของพระเครื่องแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องสุดยอด มันจะต้องสุดยอด ฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆนะนักสะสมหรือนักที่จะเป็นพ่อค้าพระเนี่ยต้องแสวงหาหรือหาพระเครื่องที่มีพุทธคุณแบบเนี้ย ผมว่ามันยังมีให้เจอมันยังมีให้ให้เห็นอยู่ นะ ท่านได้ของแท้แน่นอน นะครับเพราะอะไรที่ผมบอกเนี่ยถ้าปัจจัยการตลาดมันยังไม่มาก นะราคามันยังไม่มีการอะไรมากเนี่ยมันก็จะมีการทำเก๊ทำปลอม ขึ้นมาไม่เยอะแต่อย่าลืมนะครับว่าการเก๊นี่มันเก๊ได้เลยเพราะว่ามันมีตอนนี้มันง่ายไง มันมีเครื่องปั๊มมันมีโรงงานปั๊มเนี่ยที่ผมบอกเลยทำไมพระเก๊ที่เป็นเหนือพระดินอย่างสมเด็จวัดระฆังเนี่ยทำไมมันเยอะไปหมดก็เพราะ กระบวนการสร้างมันง่าย วิธีการทำมันง่ายไง มันก็เลยเยอะไง ถูกไหมครับ อะไรที่มันเป็นเนื้อดินเนื้อ ผงเนื้ออะไรเนี่ย มันเป็นของง่ายๆเนี่ย มันหาวัตถุดิบง่ายเนี่ย นะเพื่อนๆพึงสังเกตอันดับที่หนึ่งเลย เยอะ เยอะ ต่อมาก็คืออะไรกันพวกประเภทพระที่เป็นพระหล่อเป็นพระกรุโบราณโบราณเนี่ย นะ คนพวกนี้ก็จะทำพระประเภทหล่อขึ้นมา อย่างหล่อหลวงพ่อเงินอย่างเงี้ย เอาพิมพ์นิยมหรือจะเอาพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีการสร้างขึ้นมาเนี่ย ขบวนการสร้างมันก็ทำกันขึ้นมาหล่อเป็นองค์หรือหล่อเป็นช่อ นะไอ้ขบวนการปลอมเนี่ยมันก็ทำกันง่ายพอมันไปดูวิธีการมีคนนิยมแล้วเนี่ยโอ้โหหลวงพ่อเงินคนนิยมเยอะอ่ะปลอมมันขึ้นมา มันก็เลยมีเยอะ นะครับ นะครับ แล้วเหรียญเกจิอาจารย์ดังๆเนี่ยนะทุกอาจารย์น่ะที่ดังอ่ะ แล้วมีราคาเนี่ย ของปลอมก็เยอะ ของเลียนแบบก็เยอะ นะนี่พึงคิดไปเลยเพื่อนๆแต่สิ่งสำคัญที่สุดเพื่อนก็ต้องมีความรู้ไงผมบอกว่า เราก็ต้องเรียนรู้เราก็ต้องมีข้อมูล นะ บางทีเพื่อนเจอเพื่อนอาจเพื่อนมองเป็นเพื่อนดูเป็นเนี่ยเพื่อนอาจจะได้ของดีและมีราคาที่ถูกต้องถูกก็ได้และได้ไปขายได้กำไรก็มีมีโอกาสนะ แต่ถามว่าโอกาสแบบนี้มันจะมีบ่อยๆไหมมันไม่มีบ่อยๆหรอก นะครับแต่มันก็มี ไม่ใช่ว่าไม่มี นะมันอยู่ที่ความรู้ของเพื่อนๆไงว่าเฮ้ยเพื่อนเรียนรู้กันได้เข้าใจและรู้ซึ้งถึง แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นของเกจิอาจารย์ท่านนั้นหรือเปล่า ถูกไหมครับถ้าเพื่อนเรียนรู้และลึกซึ้งและดูเป็นเนี่ยเพื่อนไปเดินตลาดผ้าเนี่ยเพื่อนมีโอกาสเหมือนกัน นะแต่ถามว่าคนขายอ่ะ เขาจะไม่รู้เหรอ ว่ารุ่นนี้มีราคาไม่มีราคาดีหรือไม่ดี นะอันนี้คือพึงคิดกันต่ออีก คนขายพระเขาก็ต้องรู้เขาก็ต้องมีข้อมูล นะ ไอ้คนที่ไปซื้อของที่ถูกแล้วคิดว่าได้ของดีเนี่ยนะเรียนรู้เก่งเหมือนกับคนขายพระหรือยัง พ่อค้าแผงผ้าในตามตลาดนัดหรือตามตลาดผ้าเนี่ยผมว่าเก่งนะผมว่าเพราะอะไรเพราะเขามีของแล้วเขาก็นั่งดูดูดูแล้วก็คัด พออะไรที่มันไม่เก่งไม่สวยไม่ดีหรือว่ามันคลุมคลุมเครือหรือว่าเป็นองค์ที่เขาไม่รู้เขาก็มาวางขายไง องค์ละร้อยองค์ละห้าสิบบาทองค์ละสองร้อยสามร้อย แต่ถ้าอะไรที่มันดีๆเนี่ยผมเชื่อผมเถอะเขาก็เก็บแล้วเขาก็ไปปล่อยขายในราคาแพงๆนะเขาคนเรามันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าโลจิกอ่ะเป็นเรื่องพื้นฐานเลย นะเพื่อนๆมีอะไรมาเขาก็ต้องดูก่อนแล้วมาคัดมาคัดแล้วก็ค่อยเอาไปขายไม่มีหรอกมาแล้ววางวางวางไม่รู้เรื่องเนี่ยผมว่าเป็นไปไม่ได้หรอก นะอย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะโง่กว่าเรา นะดีๆไม่ดีเขาอาจจะฉลาดกว่าเราก็ได้ นะครับโอเคเพื่อนมาดูกันในเนี้ย ที่ผมอยากให้เพื่อนดูเพราะอะไรเพราะว่าเห็นไหม ด้วยความงดงามด้วยความสมบูรณ์ของเหรียญเห็นไหมครับ นะนี่เขาเรียกว่าเหรียญนะ เห็นไหมเห็นไหมนี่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 ไหมสกนี่เห็นไหม ถ้าตราบใดหรือเมื่อไหร่ที่มันมีนะนามพระปรมาภิไธยย่อนะเนี่ยของสกก็คือราชินีนะครับ อย่างนี้นะ แต่คนทำในคนสร้างคือเป็นคนที่นะประสงค์สร้างคือราช เขาเรียกว่ารุ่นทหารเสือราชินี นะแต่ว่าเมื่อ มันมีการอัญเชิญนะพระ ปริปริเขาเรียกว่า พระปริปริมารามาภิไธยย่อพระปรมาภิไธยย่อของกษัตริย์หรือราชินีแล้วเนี่ย นะครับไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาฉะนั้นแล้วเนี่ยความ นะ ความเข้มขลังและก็การปลุกเสกผมว่าไม่ธรรมดานะ หลวงพ่อต้องทำแบบว่าเต็มที่อ่ะ นะครับเนี่ย นะเพื่อนจำพิมพ์จำอะไรให้ได้ไหมสวยนะเหรียญนี้สวยไหมถ้าได้สภาพอย่างนี้สวยๆอย่างเงี้ยเก็บก็ไปเนี่ยเก็บเก็บเอาไปใช้หรือจะเก็บไปสะสมเนี่ย นะของสวยๆนะครับสภาพเดิมๆอย่างเงี้ย หายากแล้วนะผมว่าหายากแล้วนะถ้ามีนะให้รีบเก็บเลยเพื่อนๆรีบเก็บเลยนะยิ่งเป็นหลวงพ่อคูณนะและชื่อรุ่นที่แบบว่า นะครับ น่าสนใจอ่ะนะให้เก็บ โอเคเพื่อนประมาณนี้คลิปนี้ก็เอาอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ